สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตสถานการณ์เรื่องอาการบาดเจ็บของทีมเราก่อนการแข่งขันฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการในค่ำคืนนี้ เมื่อเรามีนักเตะที่ยังได้รับบาดเจ็บอยู่หลายต่อหลายคน และล่าสุดในงานแถลงข่าวก่อนเกมกับทางเจ้าสัวน้อยฟูแลม เยอร์เก้น คล็อปป์ก็ออกมาชี้แจงถึงสถานการณ์ของพวกเขาเหล่านั้นเป็นรายคน เรามีอาการบาดเจ็บมากจนเกินไปนะ คล็อปป์กล่าว นั่นคือความจริง แต่ในตอนนี้มันยังคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เราเจอสถานการณ์ที่โชคร้ายมามากมาย เริ่มต้นจากคีวิน คิเลเฮอร์ ตามมาด้วยทางดิโอโกโชตา คนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ อีกคนอาการบาดเจ็บกำเริบ มันยังไม่ชัดเจนว่าอาการดังกล่าวเหล่านั้นเกิดขึ้นมาเมื่อใด แต่เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะวิพากษ์วิจารณ์ใครทั้งนั้น พวกเขาทั้งคู่ต่างก็ได้รับบาดเจ็บมาจากเกมทีมชาติ มันมีการตรวจอาการและเราเองก็ตรวจพวกเขาด้วย เราเชื่อผลการตรวจเหล่านั้น แต่คุณอาจจะไม่ได้ตรวจครบทุกอย่างอยู่ตลอดเวลา มันมีช่วงเวลาที่อยู่ในความรับผิดชอบของทางทีมชาติ นั่นทำให้เราพยายามก้าวเข้ามาให้เร็วที่สุด เท่าที่เราจะสามารถทำได้ อย่างไรก็ตามในตอนนี้สำหรับในรายของครีวินแล้ว เขายังต้องพักอีก 2 หรือ 3 สัปดาห์ด้วยกัน สำหรับดิโอโกโชตานั้นมันยังเร็วเกินไป เพราะอาการบาดเจ็บแตกต่างจากที่เราได้คิดกันเอาไว้ในตอนแรก ในไม่กี่สัปดาห์พวกเขาจะกลับมา แต่พวกเขาไม่ได้ลงเล่นช่วงปรีซีซั่น ซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย อิบราฮิมาโคนาเต้ก็มาได้รับบาดเจ็บจากเกมกับสตราบู มันเกิดขึ้นระหว่างเกมนั้น และเราก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะต้องพักยาวนานขนาดไหน แต่ที่แน่ๆเลยก็คือเขาจะต้องหายหน้าไปพักหนึ่ง คนต่อไปก็คือเคอร์ติส โจน เราเจออาการบาดเจ็บของเขาในช่วงเวลาที่เหมาะสม สำหรับนักเตะหนุ่มแล้ว บางครั้งพวกเขาก็ตอบสนองด้วยความเครียด แต่พวกเขาก็สามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้ มันไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่หนักหนาสาหัสอะไร แต่หากเขาได้รับการดูแลอย่างไม่ถูกต้อง มันก็อาจจะกลายมาเป็นปัญหาใหญ่ได้เหมือนกัน โชคดีที่เราเจอมันเร็ว เราก็ต้องระมัดระวัง ดังนั้นเขาจะยังไม่ได้เล่น ในรายของอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลนนั้น แน่นอนว่ามันดูไม่ดีเอาเสียเลย แต่เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาสำหรับการขาดหายไปของเขา 4 สัปดาห์ ด้วยการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเพื่อใช้งานยาวทั้งปี อย่างน้อยที่สุดมันก็ดูไม่สมเหตุสมผล แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นตลาดซื้อขายนักเตะยังคงเปิดตัวอยู่นะ ดังนั้นเราจะได้เห็นกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่แผนการในตอนนี้มันยังไม่ได้ไปในทิศทางนั้น ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวของนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บกันไปแล้ว ข่าวที่2ของวันนี้ยังคงอยู่กับบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์เกี่ยวกับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกัน ทว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อมโยงถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมออกไปของนักเตะขวัญใจแฟนบอลอย่างทางนาธาเนี่ยล ฟิลลิปปากหลังเจ้าเวหากันบ้างดีกว่า ก่อนหน้านี้เขาได้รับการคาดหมายว่าจะอำลาสโมสรไปในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อโอกาสการลงสนามที่มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการย้ายทีมอย่างถาวรหรือการย้ายทีมแบบยืมตัวชั่วคราว แม้กระนั้นหลังจากทางอิบราฮิมาโคนาเต้ได้รับบาดเจ็บไปเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ออกมาเปรยเลยว่าเขาอาจจะต้องปรับแผนการในส่วนนี้สักเล็กน้อยและมีความจำเป็นที่ทีมจะต้องรั้งตัวทางฟิลิปเอาไว้ในถิ่นแอนฟิลด์ เมื่อถูกนักข่าวสอบถามว่าฟิลิปจะได้อยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไปหลังช่วงปิดตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้หรือไม่คล็อปป์ก็ตอบว่า บางทีมันอาจจะเป็นเช่นนั้นนะอาการบาดเจ็บของโคนาเต้จะส่งผลถึงการย้ายทีมของเขาผมคงต้องยอมรับในเรื่องนั้น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่3ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นของหนึ่งในนักเตะใหม่ป้ายแดงของทีมเราที่ได้สร้างความฮือฮามากที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นก็คือดาร์วิน นูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยที่เราทุ่มเงินถึง85ล้านปอนด์ไปคว้าตัวเขามาจากทางเบนฟิก้าทำให้เจ้าตัวกลายมาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร ทั้งนี้นูนเยสเปิดตัวได้อย่างสวยหรูกับการลงสนามในเกมอย่างเป็นทางการนัดแรกให้กับทีมเมื่อลงสนามมาเป็นตัวสำรองแท้ๆแต่สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาล เขาทำไป1ประตูกับ1แอสซิสต์พาทีมถล่มเอาชนะทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้3-1ถลิงแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์มาครองได้สำเร็จแล้วก็ถือว่าเป็นแชมป์แรกของเขาในสีเสื้อของลิเวอร์พูลด้วย ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรและคำพูดดังกล่าวของเขาก็น่าจะทำให้แฟนบอลอย่างเราๆหลงรักเขามากขึ้นกว่าเดิมไปอีกหลายเท่าตัว ด้วยความสัตย์จริงเลยนะผมเป็นคนที่ไม่เคยตั้งเป้าหมายเรื่องการยิงประตูให้กับตัวเอง นูนเยสกล่าว แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่สุดยอดและยอดเยี่ยมมากหากคุณยิงประตูได้ต่อเนื่อง ในตอนนี้ผมก็ยิงประตูได้แต่ไม่เลยผมไม่เคยตั้งเป้าหมายเอาไว้ก่อนว่าผมต้องทำประตูให้ได้เท่านั้นเท่านี้ลูกในหนึ่งฤดูกาลแต่เป้าหมายของผมก็คือการทำผลงานให้ดี ผมต้องการทุ่มเททุกอย่างที่ผมมีเพื่อช่วยเหลือทีมและเพื่อนร่วมทีมของผมซึ่งสิ่งเหล่านั้นจะช่วยให้ท้ายที่สุดแล้วเราสามารถชูถ้วยแชมป์ได้ตอนสิ้นสุดฤดูกาลนั่นคือความต้องการของผมและเป็นสิ่งที่ทุกคนที่สโมสรลิเวอร์พูลแห่งนี้ต้องการด้วย สำหรับเพื่อนๆที่อยากเชียร์ลิเวอร์พูลถึงขอบสนามแอนฟิลด์ Token Travel Thailand ชวนคุณไปชมเกมถึงประเทศอังกฤษกับ 5 แมตช์ใหญ่พร้อมเซเลบและยูทูบเบอร์ชื่อดังเริ่มแมตช์แรกปะทะแมนซิตี้ 13-20 ตุลาคมพร้อมน้องกิฟจังสุดสวยส่วนใครอยากไปดูบอลกับ Sir-Oh แบบตัวเป็นๆก็ร่วมเดินทางไปพร้อมกันได้ในวันที่ 19-26 มกราคมในเกมฟาดแข้งกับเชลซีสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับสุดพิเศษหากบอกว่ามาจากช่อง Sir-Oh จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีกคนละ 5,000 บาทด้วยครับ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งคนที่ตามจิกตามกัดทีมของเราไม่เลิกและล่าสุดก็ถึงขั้นที่ออกมาแช่งสโมสรลิเวอร์พูลแบบสดๆกลางรายการกันเลยทีเดียว เขาคนนั้นก็คือทางแกรี่ เนวิลล์อดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นเหมือนกับไม้เบื่อไม้เมากับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ก่อนหน้านี้เขาก็ไปออกรายการโอเวอร์แลปและฟันธงลงมาเลยว่าลิเวอร์พูลจะชวดแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้และจะโดนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่น ล่าสุดเขาก็ไปจัดรายการให้กับทาง Sky Sports สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษและในคราวนี้เจ้าตัวก็เปิดเผยถึงความอคติของเขาออกมาแบบเต็มๆมาแจ้งให้ทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์ถอยหลังลงคลองไปเลย มันเป็นความจริงที่ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้คือ2สโมสรที่สามารถคว้าแชมป์ได้เนวิลกล่าว แน่นอนที่สุดเลยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องจบอยู่ใน2อันดับแรก แต่สำหรับลิเวอร์พูลแล้วผมก็หวังเล็กๆมาเสมอว่าฟอร์มการเล่นของพวกเขาจะตกลงไปผมไม่ได้แค่คิดแต่ผมหวังเอาไว้เช่นนั้นผมอยากจะเห็นพวกเขาร่วงลงมา หากมันเป็นเช่นนั้นบางทีสโมสรเดียวที่สามารถก้าวขึ้นมาได้ก็คือท็อตแนมฮอสเปอร์ของอันโตนิโอคอนเต้ผมคิดว่านี่คือทีมที่จะขยับเข้าไปใกล้เคียงกับพวกเขาได้มากที่สุด ผมไม่คิดว่าเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลจะอยู่ในสถานะที่สามารถขยับเข้าไปใกล้2ทีมบนได้การได้ลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาจจะสร้างปัญหาให้กับท็อตแนมแต่พวกเขามีกองหน้าระดับโลก เมื่อถูกสอบถามต่อไปว่าแล้วในความคิดเห็นส่วนตัวของเขาแล้วทีมใดจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครอบครองในปีนี้เนวิลก็ยังยืนยันคำตอบเดิมของเขาว่ามันต้องเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่แล้วเขากล่าวทิ้งท้าย เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทสัมภาษณ์ของอดีตนักเตะเก่าที่เพิ่งจะย้ายทีมออกไปแบบสดๆร้อนๆและมีการพูดพาดพิงมาถึงสโมสรของเรากันบ้าง เขาคนนั้นก็คือซาดิโอ มาเน่แนวรุกทีมชาติเซเนกัลที่ย้ายไปอยู่กับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเมื่อช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมาได้สนนราคารวมกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม 35 ล้านปอนด์ด้วยกัน ล่าสุดเจ้าตัวก็เพิ่งประเดิมประตูแรกในบุนเดสลีกากับสโมสรใหม่ช่วยให้บาเยิร์นถล่มเอาชนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต6-1 และมาเน่ก็ประกาศลั่นเลยว่าหากเจอกับลิเวอร์พูลในแชมเปี้ยนลีกทีมที่จะเป็นฝ่ายชนะก็คือบาเยิร์นของเขา ผมคงต้องบอกว่าบางทีประตูที่ผมเคยยิงใส่บาเยิร์นสมัยอยู่กับลิเวอร์พูลนั้นเป็นประตูโปรดของผมเลยมาเน่กล่าว แต่ในตอนนี้ผมคงต้องบอกว่ามันเป็นลูกโปรดอันดับที่2แล้วไม่ใช่อันดับที่1เพราะพวกเขาได้กลายมาเป็นเพื่อนร่วมทีมของผม เอาล่ะนั่นคือผมพูดเล่นนะผมคิดว่ามันเป็นประตูที่ดีเราเล่นกันได้ดีแต่มันเป็นอดีตไปแล้วในตอนนี้หากเราต้องมาเผชิญหน้ากันอีกแน่นอนว่าบาเยิร์นมิวนิกของเราจะเอาชนะลิเวอร์พูลได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ